สวัสดีทุกคนค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ที่ครึ่งเดือนหลังค่ะ วันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีมีนธาตุน้ำค่ะ สนใจการฝึก โยคะ ออนไลน์ติดต่ออาจารย์ยุ้ยนะคะ หรือขอคำปรึกษา ไพ่ทาโร่ เชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ไทย ทักมาทางไลน์ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันอยู่นะคะ ติดตามกันต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจ มีความหวัง มีความสุขในแต่ละวันที่ผ่านไปค่ะ เรามาเพื่อเรียนรู้นะคะ มีความสุขค่ะ ในแต่ละวันที่ผ่านไปต้องได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ไปเริ่มกันที่คนมีประเด็นเลยค่ะ ราศีมีนธาตุน้ำค่ะ เป็นการอ่านภาพรวมกว้างนะคะ ไม่ตรงเลยก็ปล่อยวางค่ะ คนมีประเด็นค่ะ ราศีมีนธาตุน้ำ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบ หกดาบ อืม ราชินีพระจันทร์ อืม ราชาถือไม้ อืม The Emperor ห้าดาบ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ชาวราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ มาเกี่ยวข้องกับบริวารค่ะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ The Emperor ก็คือ อ่ะกระดุมพระ รายได้ สิ่งที่มีค่า สิ่งที่หมายปองอยากจะได้เนาะ The Emperor และเป็นสุภะความสุขความรุ่งเรืองนะคะ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลความก้าวหน้า การเงิน ก็ เกี่ยวข้องกับ เลือดลมแข็งขันขยัน นะ การงาน การเงิน ความรุ่งเรืองจากต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นการเดินทางไกล ก็ไปเกี่ยวข้องกับ บริวารนะบริวารนั้นก็คือราชินีพระจันทร์ การเงินรายได้ความสุขความรุ่งเรืองการได้รับความอุปถัมภ์ไม่ได้รับการอุปถัมภ์จากคนแดนไกล นะ คนแดนไกลนั้นก็คือ การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ บุตรหลานบริวาร บุตรหลานบริวารนั้นก็คือ สัชชะ เพื่อนสมัย วัยต้นนะ ไม่เขาก็เราเนาะสัชชะเพื่อนสมัย สิบแปดถึงสามสิบห้า ไม่รับไม่ได้รับความสนับสนุนอุปถัมภ์ อืมจะไปสนับสนุนได้ไงเพราะเขามีคู่แล้ว อืม เออ อ่านตามไพ่อีกแล้วเจอคนมีคู่ อ่ะคู่นั้นก็ย้อนกลับมาพบกัน ให้ แก้ไขปัญหาอีกพอเข้าสู่วัยปลาย นะไปเจอลาภะลาภใหญ่ในรอบสามสิบปีต่อมาวนเวียนมาเจอ กับปุตตะบุตรหลานบริวาร คนรู้จักกันนี่แหละค่ะ หวังว่าจะได้รับการอุปถัมภ์จาก คนไกล ผู้มีอำนาจนะ การเงินตนเองก็ได้ จากการ เป็นท่านผู้นำนะนักปกครอง เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะ ก็มาใช้ชีวิตณอีกถิ่นที่หนึ่งมาลงทุนณ สถานที่ใกล้แหล่งน้ำ เสาในเรือนเสาในรอบสามสิบปีหวังว่าจะได้ลาภลอยฟลุกลาภใหญ่จากปุตตะเขาก็ไปมีคู่แล้วหวานอมขมขื่นเลย อ่าพอเข้าสู่วัยปลายของตนเองนะชาวมีนพออายุสามสิบหกถึงหกสิบหวังจะ ได้ลาภ ใหญ่นี่ก็ต้อง ลดบทบาทตนเองมานะ ไปเจอ ผู้ยิ่งใหญ่ อ่ะ แล้วสิ่งที่ตนเองมีนะขึ้นคานมานานเนี่ยก็มี อีกคนก็ขึ้นคานมาเจอกันนะ คนขึ้นคานมาเจอกันทั้งคู่แต่ตนเอง สิ่งที่ไม้ปองอยากจะได้เนี่ยนะก็คือราชินีพระจันทร์นะก็มีคู่อยู่แล้วเขามีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กัน นะ สนับสนุนการงาน มีคู่แล้ว นะสถานะไม่ชัดเจนไปเกี่ยวข้องกับ ราชินีพระจันทร์นะปุตตะบุตรหลานบริวารที่มีคนรักแล้วเขาให้สถานะชัดเจนได้ยังไงนะตัวเองไปเกี่ยวข้อง ตนเองไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีคู่แล้วจะให้สถานะชัดเจนได้อย่างไร เออ คิดได้ไงเนาะ อ่ะไปดูค่ะ หน้าตาคนที่ ไม่ให้สถานะน่ะ เขาจะให้ได้ไงนะเขามีพ่ออยู่แล้วนะ เออ คิดได้ไงนะ <laughs> เราก็อ่านไปตามไพ่นะ เออ ชีวิตของบางคนนี่มันจะขำก็ขำไม่ออกนะ อืม อ่ะไปดูสิคนที่มีคู่อ่ะ เออเขามีพ่อพี่เพื่อนนะเอาคิดยังไงเอาเขาก็ไปแล้วนะ นะ ไหมยอมไหมล่ะเออตนเองก็ต้องยอมไปเจอพ่อพี่เพื่อนเขาอ่ะ เขาเองก็ต้องยอมแล้วเพราะเขาเจอพ่อพี่เพื่อนสนับสนุนการงาน เขามีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กันนะ ตัวเองมีอะไรบ้างอืม นะเห็นไหม เขาก็ไปห่างไกลจากสายน้ำอันเย็นฉ่ำนี่แหละนะ เขาคงไม่ไปอยู่หรอกนะใกล้ทางน้ำอ่ะ เออ ไปสิเรืออับปางเลย เออ นะไม่เอาหรอก แปดถ้วย ห้าดาบ หกดาบห้าถ้วย สี่ เหรียญ สิบถ้วย สองเหรียญเห็นไหมการเงินเขาหมุนไม่ค่อยดี หมุนไม่คล่องเลย เออเขาชอบเขารักเงินนะเออหวงมากเลยเงินเนี้ย ความสุขที่ได้นี่ต้องแลกมาด้วยเงินนะไม่มีเงินเขาไม่ไปอยู่ใกล้หรอกนะแหล่งน้ำอ่ะ เออเรือล่มพอดี อ่ะกลายเป็นความหลังฝังใจในอดีตผ่านไปกับสายน้ำอันชุ่มฉ่ำแม่นางราชินีพระจันทร์ไม่ไปอยู่หรอกนะ เออ ไม่ชอบใกล้น้ำหรอก เออใกล้พ่อพี่เพื่อนนี่ ผู้ มีการเงินดีกว่าเนาะเนี่ย The Emperor ดาวอังคารสุภะนะ คนที่ มี การเงินนะ ดาวอังคารสุภะดาวอังคารกระดุมพระนะไปเจอเศรษฐี เขาเลือกเงินนะ ไม่ให้ง่ายๆนะเงินเนี้ย เงินของเขาหมุนไม่ค่อยดีก็ได้คู่จากทางไกลนะ ตนเองยังยอมแพ้ พ่อพี่เพื่อนเขาเลยตัวเขาเองนะอีกฝ่ายหนึ่งนะเขาก็ไปแล้วเขาก็ยอมแพ้ขอลาจากแล้วนะ ไปพักร้อน ดีกว่า ไปกับคนรัก มีความสุขเงินเขาไม่ต้องหมุนนะ คนรักของเขาช่วยหมุนให้คล่องเลย เป็นคน ที่ ไม่ให้ใครง่ายหรอกนะเออไม่หลุดไม่ปล่อยมือหรอก มีความสุข ที่ได้กอดเงินไว้จับจ่ายใช้สอย อันนี้ก็พักร้อน ชาวเมียนเองก็ทำมาหากินใกล้แหล่งน้ำก็เหมือนกันพักพักร้อนในตัวนะ ดีแล้วค่ะ ได้ทำงานเป็นผู้ยินดีรับใช้เกี่ยวข้องกับ คนที่สัญจรไปมานะชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น มาสนับสนุนการค้าค่ะ มีคนรักแล้วนั่นนะ เออ คู่ควรกันเลย คนที่ไปเจอนี่เขารักสบายนะก็เจอพ่อเศรษฐีนี่เขาสบายไปแล้ว แนวโน้มนะคะ อ่ะ ไปแล้วนะ สี่ถ้วย ไปแล้ว เก้าดาบสองเหรียญนะเงินนะมีไหมมีเงินมาให้หมุนจับจ่ายใช้สอยไหม หนึ่งเหรียญนะเงิน ไม่มีเงินนะไม่ใช่นะเงินเท่านั้น เงินนะมีไหม นะคนมีประเด็นอ่ะเห็นไหมเงินเท่านั้น อ่าไม่ต้องมาใกล้เลยถ้าไม่มีเงินว่างี้ นะ เงินเท่านั้นเพื่อ การใช้ จ่ายให้คล่องนะ ยิ่งชอบเดินทางท่องเที่ยว ไปต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศเนี่ยก็ไปคนรักของเขาที่ผ่านการหย่าร้างมา คำแนะนำนะคะ เงินค่ะเงินเงินเงิน อ่า เขาบูชาเงินนะ อันนี้ไปเจอ คนจนนะเนี่ย เพราะว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ คนรวยก็กลายเป็นคนจนด้วย เป็นไปได้ อ่ะเอียงหูฟังเพื่อนบ้านนะรักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเองเข้าใจแล้วเขาชอบเงินค่ะ อ่ะ innocent ค่ะร่าเริงสดใส บริสุทธิ์ไร้เดียงสานะ ไปเจอสิ่งที่แลกเปลี่ยนให้เขา ไม่ได้นะเขาต้องการเงินเท่านั้นนะความจริง ยอมรับความจริงนะแม้ความจริงมันเจ็บปวด ไม่มีเงิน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 อย่าเข้ามาใกล้เจ้า อืม คนที่ เจ้าอารมณ์นะหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะ ที่ชาวมีนไปเกี่ยวข้องนะ คน ผีเข้าผีออกเออ เขามาเย้าหยอกเย้าแย่เล่นนะเขาไปแล้วนะ ไม่มีเงิน เขาไม่สนใจหรอกนะ อ่ะ ปัญหาผ่านพ้นไปตามสายน้ำนะ ไปเจอคนที่รักเงิน รวยแค่ไหนก็คือคนจน ตราบใดที่ไม่รู้จักพอ เออ นะ ท่านผู้นำ